แบบ line up part สองของเรา
ครับผมอยากจะบอกว่า part สองเนี่ยน่าสนใจมากๆครับผมเพราะว่าเราได้รับบทบาทใหม่ ในเรื่องนะครับผม The Heart Killer ครับผม
ของเราเป็นอะไรนะ
ใช่
เป็น killer เป็นนักฆ่าใช่ไหม
ใช่ครับรับบทเป็นฟาเดลครับเป็น killer ครับ
อืม
เป็นนักฆ่าในเรื่องครับจริงๆก็ ไม่ได้ต่างอะไรในนี้เลยแบบเขาคือเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมครับเราก็จะเป็นฝ่ายจีบใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ครั้งนี้เหมือนเขาจะเป็นฝ่ายเรามาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาลุกเราแล้วคู่เราเขาก็แบบไปฟิตหุ่นไปนะ
ใช่ อะไรนะครับ อยากเห็นเขาถอดเสื้อมากเลยครับ
เฮ้ยเขาถอดแล้วว่าเขาใส่เสื้อกล้าม
อะไรนะครับ ใช่ เห็นแต่แบบเห็นแต่ดังถอดแบบใส่เสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นดังถอดเสื้อเลย
อ่า
อยากเห็นดังถอดเสื้อครับ
แต่เขาลงสระว่ายน้ำกับคุณแล้วไง
อะไรนะครับ
เราลงสระว่ายน้ำกับคุณแล้วไง
มันไม่เห็น
เฮ้ย
อยากเห็นทั้งหมด
เห็นแผ่นหลัง
อยากเห็นหมดอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะครับ
ใครอยากเห็น ใครอยากเห็น
ผมอยากเห็น ใช่
อยากเห็นแผ่นหลัง
ไม่อยากเห็นทั้งหมดข้างหน้า ใช่
ทำไมทำไมเราเป็นคนแบบนี้เราถ่ายซีรีส์ด้วยกันก็ต้องเห็นอยู่แล้วปะ
ไม่ อันนี้อยู่แล้วแต่แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
ใช่เขาอุตส่าห์ปั๊มมาก็อยากเห็นเขาถอดเสื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อแล้วเป็นไงคะผลผลิตที่เขาปั๊มมาถูกใจเราไหม
อะไรนะครับ
ที่เขาไปปั๊มมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับผมได้ได้ได้อีกนิดนึง
เออ
ได้อีกนิดนึงบิวอีกสักพักได้เลยครับ
เออ
ใช่
เราสองคนจับมือกันไปเข้าฟิตเนสด้วยกันปะคะหรือว่าต่างคนต่าง
ไม่เคยเข้าจับมือกันเข้าฟิตเนสเลยครับไม่เคยเลยไม่เคยชวนไม่เคยไม่เคยชวนไปฟิตเนสอะไรทั้งนั้นเลย
เขาแอบฟิตเหรอ
ต่าง อะไรนะครับ
เขาแอบฟิตเหรอ
เขาแอบฟิตไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นดังจุงอะไรอย่างงี้แต่
เรายอมไหม
อะไรนะครับ
เรายอมไหม
ยอมครับ อ้าว
ทำไมเรายอมง่ายอ่ะ
อะไรฮะ ง่ายๆอ่ะไม่อยากไม่อยากอะไรกับใครเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ สำหรับผมนะครับ หุ่นดีสำหรับสำสำหรับคนคนอื่นหุ่นดีสำหรับเขากับหุ่นดีสำหรับผมอ่ะ
อืม อืม
มันไม่เหมือนกันไง
อืม
ของเขาอะเขาอยากตัวใหญ่ๆ
อ่า
นึกออกไหมเขาอยากตัวใหญ่ๆเขาอยากมีกล้าม
อ่า
ของผมอะอยากแบบ เป็นหุ่นแบบ โมเดลโมเดลหน่อยแบบ
อ่า
ผอมๆแต่ก็ยังมีกล้ามเบาๆแบบมีมีอะไรอ่ะมี มีแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมี มีเซ็กเพลเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้ไปแบบเป็นปึ้งปึ้งปึ้งอะไรเบิดหึ่งเอออึ้งอะอึ้งจึ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่อยากแบบ อยากเขาเรียกว่าอะไรอะอยากอยากยังอยากทำงานแฟชั่นอยู่ครับ
อ่าอ่า
ก็เลยไม่อยากตัวใหญ่ครับ
อ่าพี่จุงแป๊บนึงนะพี่จุงเลือกนั่งตรงนี้หน้ามันจะแบบแดงฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะไม่เป็นไรเนาะ
ได้ได้ได้เชียว
พี่จุงเลือกเองนะ โอเค
ครับ
อ่ะพูดถึงหุ่นแล้วเราอยากได้แบบเป็นโมเดลโมเดลนิดนึงแต่ว่าล่าสุด
ครับ
เอ็ม วี ฉ่ำของเราก็มีนะโชว์ว่าว่าแบบแบบ
ใช่ก็ จริงๆอยาก ตอนถ่ายฉ่ำอะผมว่ายังอ้วนไปด้วยซ้ำสำหรับผมนะผมอยากแห้งๆเขาเรียกว่าถอด
อยากลีนลีนกว่านี้
ถอดเสื้อมาแล้วแบบตัวแบบดูแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลอนเลยไหมเป็นลอนเลยไหมซิกแพค
อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ยังดูมีความแบบยังเห็นแล้วมีความโอ้ โอ้คุณแม่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับลูกโตแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เออเปลี่ยนจากโตแม่เป็นโตบุตร
เดี๋ยว ใช่แต่ถ้าแบบโตขึ้นอีกนิดหน่อยอะไรสักยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรค่อยแบบ แล้วแต่บทบาทที่เราได้รับ
อ่าอ่าอ่าตอน
ถ้าเราเล่นอะไรนะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามครับ
อ่าอีกสองปี
ยังออๆครับ ยังอยากแบบ คือเอ็นช่วงนี้ enjoy fashion ด้วย ยังแบบรับงานถ่ายบงถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ยังก็เลยรู้สึกว่า ถ่ายอะไรแบบนี้มันต้องยังต้องตัวประมาณนี้อยู่ครับ
อ่าอ่า
ใช่
แล้วของเราแบบปั้นนานไหมตอนนี้เราพอใจกับใน
อะไรนะครับ
body เรายัง
ไม่ค่อยได้ปั้นเลยครับ
ก็คือ มีอยู่แล้ว
คือ เป็นคนที่แบบหุ่นลดง่ายหุ่นเพิ่มง่ายครับสมมติว่าช่วงไหนอยากล่ำ
อ่า อ๋อ
ก็บิวประมาณครึ่งเดือนหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาระดับหนึ่งที่พอเพียงแล้วแต่ถ้าช่วงไหนไม่มีงานที่แบบเป็นที่ต้องถ่ายอะไรเงี้ยก็กินตามปกติครับแต่แค่อาจจะแบบ ไม่เน้นน้ำตาลไม่เน้นของมันอะไรเงี้ย ทอดมันอะไรเงี้ยไม่เอาเลยครับ
อ่า
แบบอะไรทอดๆเนี่ยกินยากมาก ส่วนมากจะกินเป็นอบ
อ่าแสดงว่าเราก็เป็นคนดูแลตัวเองแบบมีระเบียบวินัยในการกินคนหนึ่งเลย
อะไรเงี้ย ครับมีระเบียบวินัยในการกินครับแต่ก็จะอาจจะมีแบบ cheat day บ้างแบบอาอาทิตย์ละครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าซึ่งวันนี้ก็เห็นกินแมกนัมไปนะเป็นยังไง
อะไรนะครับ
วันนี้ก็กินแม็กกินไปกี่แท่งแล้วคะ
อันนี้ถือว่า อันนี้ถือว่าเป็น cheat day
อ่า
อ่า แมกนัมเป็นข้อยกเว้นอ้าวเป็นไงล่ะครับ
วันนี้วันนี้กินไปกี่แท่งแล้วคะเนี่ย
วันนี้ก็มีสี่แท่งแล้วครับ
แท่งแล้ว
คือตอนแรกอะชอบกินแต่แบบรสอัลมอนด์
อ่า
แต่แบบวันนี้ก็ได้กินช็อกโกแลตหนึ่งแท่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลอง mango อีกอันหนึ่ง แล้วก็กินเพิ่มกินเพิ่มเรื่อยๆทุกวันนี้ครับผม
พรีเซนเตอร์เข้าได้นะครับแบบนี้ใช่ปะ
ครับผมได้ครับอร่อยมากชอบครับชอบชอบชอบ
นะเออแล้วตอนนี้พอใจใน body ของเราหรือยังคะ
ยังเลยครับ
อยากจะเพิ่มขึ้นหรือว่ายังไง
เอ่อด้วยความที่เรื่องนี้เล่นเป็นนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าใน background ตัวละครมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะน่าจะผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเราอาจจะต้องแบบเพิ่มกล้ามนิดนึง
อืม
ให้มันดูแบบมี มีเรื่องราว
อ่า
ครับ
อันนี้ได้แค่ถ่าย pilot ไปใช่ปะ
ใช่ครับถ่าย pilot อย่างเดียวเลยครับ
แล้วยังไงคะพอคู่หูเราพลิกเป็นแบบเป็นคนรุกเราอย่างเงี้ยเขาได้ไหม
อะไรนะครับ
คู่หูเราอ่ะเปลี่ยนเป็นแบบฝ่ายรุกเราอ่ะ
ดีเลยครับ หลังจากนี้ครับผมจะไม่ทำอะไรแล้วผมจะนั่งอยู่เฉยๆครับผมจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรรอให้เขามาจีบอย่างเดียวครับ ที่ผ่านมาจีบอย่างเดียวฝ่ายเดียวเหนื่อยมากพี่เหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆเหนื่อยมาก
เออยังไงทำไมเหนื่อยเขาเล่นตัวเหรอเขาไม่เล่นตัว
เหนื่อยจริงๆก็ อะไรนะครับ
เขาเล่นตัวเหรอหรือยังไง
ไม่รู้อ่ะ เหนื่อย
เออ
ก็เลยปีนี้เดี๋ยวนั่งเฉยๆบ้าง
อืม
ใช่
ซึ่งซีรีส์จะได้ดูกันปีปลายปีนี้ไหมคะหรือว่า
เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจครับน่าจะน่าจะถ่ายในปีนี้เพราะว่าเดือนหน้าก็มีเหมือนมีคิวเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วครับ น่าจะ อาจจะได้ดูในปีนี้ไม่ก็ปีหน้าแหละครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ
พูดได้เลยว่าน่าสนใจมากๆอ่า
เออแล้วเราทำงานกับเฟิร์สกับข้าวตังด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ซี้กันอยู่แล้วไหม
รักกันอยู่แล้ว ใช่ผมบอกแล้วพี่เบิร์ดพี่เอาตังรักมากน่ารักมาก พูดได้เลยว่าเป็นพี่ที่น่ารักมากๆในค่าย
เออ
พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าคนอื่นไม่น่ารักนะ นี่พี่เฟิร์สพี่ข้าวตังอะน่ารักคือด้วยตัวแบบขนาดตัวผมด้วยอะไรด้วยแบบลุคผมด้วยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ treat เราเป็นน้องเท่าไหร่ ไม่ค่อยมี treat มีใคร treat เราเป็นน้องเท่าไหร่แต่แบบพี่เฟิร์สกับพี่ข้าวตัง treat เราเป็นน้องเราก็เลยแบบรู้สึก เอ้ยดีใจจังเลยพี่เขา treat เราเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมทำไมคนอื่นเขาไม่คิดเราเป็นน้องอ่ะ
หมายถึง treat เราก็คือจริงก็คีเป็นน้องนะครับแต่แค่แบบเหมือนจะมีความแบบเฮ้ยน้องจุงกินข้าวยังอะไรอย่างงี้แบบ จะมาถามหารือสุขเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นพวกพี่เฟิร์สพี่ข้าวตังอาจจะมีพี่บุ๊กอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่บุ๊กไม่ได้ทำงานด้วยไง แต่ครับ
ตัวเองแล้วก็ล่าสุดเราเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตเพื่อนมาใช่ไหม
ครับ
เต้าหัวใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ บอกเลยว่าทำทำถึงครับทำเกิน ทำเกินตลอดเพื่อนผมอยากจะบอกว่าใส่เต็มสุดๆทั้ง ทั้งแบบ ร้องทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยอมรับในตัวเขาเลยว่าเขาเก่งมากๆครับ แล้วเราก็จะเดี๋ยววันหนึ่งเราจะเก่งแบบเขาให้ได้เออ
เออ
รอเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวผมตามไปครับพี่ชายเออ
เออพี่จงแอบแซวถึงเพื่อนเอ็กได้ไหมคะเออยังไงยังไงทำไมเรามางอนอะไรกันในโซเชียลขนาดนี้
ได้เลย งอนใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องงอนเนี่ยผมไม่อยากจะเล่าว่างอนเรื่องเพราะเรื่องอะไรไม่อยากเล่าว่างอนเรื่องอะไร ให้เจ้าตัวเป็นคนตอบเองดีกว่า
อ่าอันนี้โยนโยนไปให้เอสเลย
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้งอนเขานะเขางอนเรา เออ แล้วพอมานั่งคุยกันจริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเออ เอาเดี๋ยวงอนอยู่ได้คุณอะเลิกงอนได้แล้วเลิกนิสัยงอนได้แล้วเออ
ตอนนี้ดีกันยัง
อะไรนะครับ
ดีกันยัง
เดี๋ยวก็ตีกันอีกรอบยอกยอกก็ดีกันแล้วดีกันแล้วครับพอมานั่งคุยกันจริงๆก็ไม่ก็ เพื่อนกันมันก็มีน้อยใจกันได้บ้างใช่เขาอาจจะแบบคนหนึงอาจจะมีมุมมองอีก อีกแบบหนึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นในมุมมองของเขาที่แบบเขาคิดอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบ มองข้ามอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาให้ความสำคัญไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบ อาจจะแบบนั่นแหละครับอาจจะมีการงอนกันเกิดขึ้น
ปกติเรางอนกับเพื่อนบ่อยไหม
ไม่บ่อย
ปกติถ้างอนแล้วใครเป็นคนง้อ
ไม่บ่อย อะไรนะ
ถ้างอนแล้วคือเราเป็นคนง้อเพื่อนหรือว่าเพื่อน
ผมส่วนมากผมเป็นคนงอครับ ถึงแม้ว่าจะเรื่องอะไรนะเรื่องที่เราไม่ได้ผิดก็ตามแต่เราก็จะเป็นคนง้ออยู่ดีเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ เพื่อนมันมีความมันมีค่ามากกว่าศักดิ์ศรีอะ จริงนะบางอย่างแบบบางครั้งเราขอโทษไปอะไม่ได้แปลว่าเราผิดนะ เราแค่อยาก ทำให้ relationship ของเราอะ make friendship ของเรามันดีขึ้นอยากแก้ปัญหาก็เลยขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะได้แบบพัฒนาแบบจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะจะได้แบบ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เพราะเพราะว่าถ้าแบบหัวหัวดื้อ
อ่า
ไม่ยอมสุดท้ายมันก็ไม่ได้คุยมันก็จะแบบทุกอย่างก็แย่ลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับเสียศักดิ์ศรีดีกว่าเสียเพื่อนครับ
โอเคเนาะอ่าถ้าอย่างนั้นเนาะฝากแฟน
ครับ ฝากฝากฝากไปให้เอ็ดด้วยนะครับ เล่าเลยเล่าเลยงอนทำไมจุงทำอะไรก่อนเออ
ๆท้าไปเลย
จุงทำอะไรโอ้ หยอกหยอกรักนะรักนะรักนะเพื่อนผมมีหวานใจแล้วเออหลังจากนี้เราจะเรียกแก๊งนี้ว่าเป็นแก๊งพระเอกได้แล้วอ่า
เราไป
แต่มันแต่แต่ได้ข่าวมาว่าเป็น วิลเลียมเอ็ดนะครับเอ้ยหยอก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 
โอ